โอ้ยไม่ให้กูพูดถึงนะ
สวัสดีค่ะ
พวกเรากลุ่มห้า มานำเสนอโครงงานเรื่อง การทำ
ขนมปัง
ขนมฝักบัวด้วยจากลูกตาลค่ะ อุปกรณ์ของเราก็มีดังนี้นะคะ
หนึ่ง
นี่
น้ำตาลปี๊บ สอง ลูกตาล สาม แป้งข้าวเจ้า แล้วก็น้ำเปล่า แล้วก็ น้ำน้ำมันค่ะ ส่วนผสม
วิธีการท
วิธีการทำนะคะ ก็ เทลงไปเลย
ำเทแป้งข้าวเจ้าใส่
เทแป้ง
ในน้ำนะคะ
ยังไม่ได้มีไว้ถ่ายรูปเลย
แล้วก็ใส่ลูกตาล
ใส่ลูกตาลลงไป
แล้วก็ใส่น้ำตาลปี๊บนะคะ
โอเคมองไม่เห็น
ไม่ออกค่ะ ก็คนไป
แล้วก็คน คนให้มันเข้ากันนะคะ ตีแรงๆให้มัน อ่ะ ตีแรงๆนะคะ ถ้าตี
อืม เสร็จละ
ใส่นี่ไปอีกสักที
ใส่น้ำตาลปี๊บอีก ให้มันหวานๆ
ถ้าเราอยากให้มันก็ใส่ไปเยอะๆนะคะ ต่อ
ค่ะ เราก็คนเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวต่อไปเราจะเอาไปทอดนะคะ
ถ้าคนเสร็จแล้วก็จะเป็นสีอย่างนี้
เดี๋ยวเอาไปทอด เอาไป เอาไปร้อน
ให้น้ำมันมันร้อนนะคะแล้วเราก็เทแป้งใส่เลย
อันเนี้ยมันเป็นแดงดำ
แล้วก็สาสาเข้า บอกเขาด้วยสิ
สาดสาดเข้า
จะไปกินแกงเสือหน่อไม้เหรอ
นี่มันทำ
ไม่จะกินกูจะเอามาทำตรงนี้
เราสาดสาดน้ำมันให้มันเข้าตรงกลางนะคะ เพื่อจะให้ ขนมฝักบัวเราจะได้สุก ไวๆ
มึงยืนตรงนี้เลยปะ
หมดละ
แล้วก็พลิกดิ
พลิกทำไมฝักบัวนะเว้ย ไม่พลิกหรอก
เออ ให้ขอบมันสุกก่อน
เออของมันสุกบ้าเลยพลิก
เออ
พอแล้วหยุด หยุดได้
เอาสิ
ค่ะ เราทอดเสร็จแล้วมันจะเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็ตักใส่จาน จาน แค่นี้เสร็จแล้วค่ะ แค่นี้ของรายงานโครงงานธุรกิจ ขนมฝักบัวจากลูกตาลของกลุ่มห้าก็จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ